มีความฝันเล็กๆอยู่ผู้คนต่างลืมถึงตัวตนของมันเพราะมันเป็นแค่ความฝันเล็กๆเท่านั้นเจ้าความฝันตัวน้อยเลยคิดขึ้นว่าไม่อยากหายไปเลยต้องทำยังไงให้ทุกคนฝันถึงฉันกันนะเจ้าความฝันได้แต่คิดแล้วคิดอีกจนมันนึกขึ้นได้ว่า งั้นก็ครอบนำมนุษ์ด้วยความฝันซะเลยสิจากนั้นฉันก็จะได้สร้างโลกใหม่ของฉันขึ้นมา ชายบ,บางผู้นี้คืออลิซในโลกวันเดอร์แลนด์กล่อมผู้คนด้วยเสียงนุ่มนวลที่เขาบร้องผ่านบทเพลงชายหญิงเมื่อได้ยืนยินความภัยรออันประหลาดต่างพันโดนเขาครอบงำด้วยความชั่วร้ายที่กล้ำกลายถ้าว่าอลิซนั้นกล้างชีวิตดับสิน้นสุญโดนยิงกลางศีรษะระวางก็แสดงกับบางดำเนินถ้ากล่าวฝูงชนที่ยังยืนดู sướng đu ngót ngàm rau gặp ngàm thì cầm làm rồi đẹp không đi บัตรเชิญจากราชินีที่ส่งมาให้พวกเราคือไพยโพแดัลูนผู้ใจสอ<า>ง<า>พี่น้องคราวนี้คืออลิสในโลกบันเทลเลนเดินทางไปทุกคนทุกแห่งสำรวยด้วยความอยากรู้และทั้งสองได้พบเจอโลกอันสุดพีลึกมากมายผ่านเพลนตูไปหลายบ้านเพื่อจะไปถึงยังจุดหมายคนพี่ เข้มแข็งค,คนน้องเป็นคนฉลาดนะครับเ้าบ้าบวกเรากลับอยู่ใกล้ชิดกับบริสเดินหนึ่งมาว่าไปไ <c oughs> ม่มีใครที่เตืนอนเอาจากความฝันนั้นได้และจำต้องวนเไปทางในฝันร้ายนีเจ้าลอดได้